ค่ะพี่ฝ้ายไปเด้
ดีค่ะ
พี่ฝ้ายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายเขตกับสิพามามึงลิงหน่อยแต่งตัวค่ะเพิ่นลงรถได้แล้วเมื่อกี้นี่แล่นดักมนต์ลิงกิ่งเลยค่ะมาแต่งตัวเพิ่นสิไปขึ้นคอนเสิร์ตอยู่อำเภอยางตลาด ขออนุญาตนะคะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปาด หนูกินข้าวยังอะลูกพี่ปาดอะ กินแล้ว เอ๊ะ กินอะไรกินข้าวกับอะไรคะไข่พะโล้วันนี้สวยจังเลยค่ะธิดาลิง อุ้ยไม่ใช่ธิดาคนสวย โอ้ย คือผู้งามแท้ว่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เป็นยังไงน้อยยายเพชรคือมาก เอาใจซอยแท้อีหลาไปร้องเพลงแหม
ขอบคุณค่ะ
ว่าไปเจอเพลงใดก่อนบัดนั้นคือว่าสิจับหางหลูดวะหึวันนั้นคือว่าสิจับหางหลูดวะ
เยเยเพชรดูคลิปอยู่เหรอคะ
ดูตัว พี่ฟายมานี่ลูกพี่ฟาย
ด่วนๆนะลูก
เออด่วนเลยด่วนเลย
สามสิบนาที
อ่าวันนั้นคือว่าสิจับหางรูด
พี่ปาดเสร็จหรือยัง
เออ
เอาให้ด่วนให้ด่วน
ด่วนเลย <laughs> อาบน้ำแต่งตัวภายในสามสิบนาทีพ่อครูให้เวลาแค่สามสิบนาทีค่ะ
โอ้
หนูอาบน้ำสามวิ
ย
สามนี้
ยายเพชร
แปรงฟันไหมเนี่ย
คุ้ม
แป้งค่ะแป้งมาแต่ไม่แป้ง
สิมาบ่นี่
ธิดาน้อยอ่าคุ้มธิดาน้อย
อ่า
ทำเวลาเอาให้ทันในการแต่งตัวนะ
ค่ะ
มาถ้ายายเฮ็ดให้
ไปอีกงาน
แบบแบบคือลิงนะ
เฮ้ย
อ่าไปยายสีตึงไป
มาฮอดก็บ่ทันกินฮอดข้าวน้องธิดา
ไปเก่าผมบีผมให้ร้านพุดอ้อมไปทางพุ่นเอ้า
ข่อยว่าสิเฮ็ดเป็น
ต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่องาน
โอ้เอาไปทางคุณมันนะมาลืมครับ
ยายสีตึงเอ้ย
แต่งตัวอ่า
มาว่าข่อยเด้อ
พอครูให้เวลา
บ่ว่าดอกจ้า
สามสิบนาที
อย่าว่าเด้อผิดกันเด้อ
อ่าบัดทีนี้แม่ยายศรีก็สิมาคุม
เออ
อันแม่ยายแม่ยายเพชรก็มาคุม
คือหอมแต่ว่า คือหอม
ย้านบ่ตรงเวลา
เออ
สามสิบนาที
ยายคิดถึงคิดถึงหนูไหมคะ
คิดฮอดมากเลย
คิดถึง
อ้อ
ยายยายเพชรนะคะ
แล้ว
โอ๊ยบ่คิดฮอดแล้ว
อืม
เอ้ายายเพชร
เอ้าเดี๋ยวเขากำลังอั่น
คิดฮอดอยู่
เขากำลังไปมาคาราอยู่มันสิเจิด
ยายเพชร ยายเอา
ลอยขึ้นในมาคาราน่ะ
อันไม่ยิ้มแขวไม่งัดซุ่งเจ้านี่เจ้าคือสะไว้จังสี่ธิดา
เออ
หนูรีบเนาะ
ใส่อันใดสิใส่อันใดสิบ่ใส่นี่
รีบรีบรีบลูก
ธิดา
อันโทรศัพท์ก็เป็น
ธิดา
ใส่
จังซี่
ต้อง
มันดูสุด
ธิดาต้องทำใจแล้ว
หนูจะใส่ชุดไหนอะลูก
แม่ยายศรีไปนั่งข้าง
ชุดใหม่
ชุดไหม ชุดไหมอันไหน
คือบอกกระจกไง
ชุดใหม่ที่ไม่เจอจะไหมคะ
อ๋อ
เอาแต่งหน้าซะก่อนยังมัดผมไหม
ป๊าด วันนี้น้องธิดาเราจะใส่ชุดใหม่ ไปขึ้นเวทีอยู่ที่ บ้านบ้านอะไรนะ
ชุดนี้
ย่าง
ยาย
ชุดทรง
ตลาด
ศรี
มานี่บ่
บ้านพ่อกำ
บ้าน
อยู่อำเภอกันทละ
เอ้ยอำเภอยางตล
บ้าน
เออย่าง
อำเภอ
าดบ้านเสีย
ตลาด
ยางตลาด
กรรม
อำเภอกันทะลัก
อำเภอกันทละ
แต่ว่าจำชื่อบ้านไม่ได้บ้านจำชื่อบ้านไม่ได้เพราะครูบอก
บ้านบึงอาราม
บ้านบึงอาราม
เออ บ้านบึงอลามอ่ะบ้านบึงอลามอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ไปเอาบุญบ้านเสียกรรมค่ะ เต็นท์ผ้าใบ เนาะเนาะเนาะเต็นท์ผ้าใบจ้ะ
เต็นท์ผ้าใบเสือกำ
พีเคเป็นผ้าใบ
เสียกรรม เอ่อพีเคเต็นท์ผ้าใบเสียกรรม
เสือเสือกำหนังสั้นเอ่อเป็นเป็นผ้าแดงใช่ไหม
ไม่ใช่ อ่าที่ที่แสดง
อืม แต่เพลงเพลง
ผาแดงแถลงการณ์ที่แสดงเป็นเอ่อ
ทันที
พังคี
เออพันปี
ที่อยู่ในมิวสิกเพลงผาแดงแถลงการณ์ของอายแดงศรีวิไลค่ะ
มันหมดแล้วมันบ่นี่ เอาติมันบ่นี่
ที่เพิ่นใส่ชุดเอ่อ
ยังค่ะ
สีเขียวๆเหมือนหน้าจักหน่อยนั่นค่ะ ไปปีนต้นไม้จอบสาวไอนะคะรีบรอรีบรอรีบรอปีนต้นไม้ขึ้นไปคือลิงเนี่ยนะเพิ่นไปปีนขึ้นไปเมืองคันจะเห็นหน้าเพิ่นเสียเสียกรรมนี่ก็คือเสียกรรมนี่ไปเมืองเพลงเอ่อผาแดงแถลงการณ์ไอแดงศรีวิไลเด้อค่ะ ก็จะเห็นค่ะ บทบาทของสองท่านนี้แล้วก็กับผาแดงนางไออีกผู้หนึ่งเนาะพี่ไอซ์ค่ะ อยู่ในเพลงนั่น
ไอ
ก็ไปไปรับชมนำกันเด้อค่ะม่วนม่วนม่วนคือกันค่ะเพลงนั่นม่วนค่ะ
กี่นาทีแล้วธิดา
เอ้าคราวนี้ก็
ไอ้ไอ้เพิ่งมาฮอดเดี๋ยวไอ้
แต่งตัว
อาบน้ำประมาณไอ้ที่ออกจากนี่ประมาณบ่น่าจะเกินทุ่มที่
คนโทรมาตามอยู่
อ่าเฮา
หากูฮอดนอนหน้านี่ละ
เออ
นั่นๆเราจะมาฮอด
เออ
ครับผม
เจ้าภาพโทร
เข้าควรอยู่เมื่อกี้นี่
โทรยามโทรถามหา
ให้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 ไอ้ได้ยังเลยไปซักอย่างน้ำมูลเนาะบัดนี้เนาะ
เออไปนำกันไปนำกันเด้อผู้ใด ผู้ใดใกล้แถวทางนั้น
พี่เพชรไปนะคะ
ฮะ
ยายอาจจะไม่ได้ไปลูกแต่อยากไปอยู่
เอาอย่างเดียวอ่ะ
ยายเพชรอยากไปอยู่ แต่ว่า
เย่
ด้วยว่าพรุ่งนี้เช้ายายเพชรมีภารกิจต้องไปราชการขอนแก่นแต่เช้าเลย
เย่ เมื่อเพิ่งมาที่เอาอันเอาอันขนมเกี๊ยวพุ่มแรกอันเอา
แต่เช้า ยายเพชรก็กลัวจะ
เอาท่องสองบาท
จะจะตื่นไม่ทัน
งาม
ค่ะ
ว่าว่าอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เก่งคักค่ะ แต่งหน้าเองพี่น้องค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจังหน่อยกำลังแต่งตัวจังหน่อยกำลังแต่งตัว
ยายเพชรเพิ่นก็มาเบิ่งลูกหลาน
จนจนอยู่ค่ะจนจนอยู่
เล็กหน่อยอีหลีเด้อครับ
มีเวทีอย่างดีเนาะ
แม่ใหญ่บุญก็กำลัง
ผู้ใหญ่ก็มีนี่ล่ะ
แม่ใหญ่บุญก็กำลัง
ยายสีทำอะไรยายสีอ่ะ
มาสะนำเขาแม่ใหญ่สีตึง
ปาด
โอเคโอเคโอเค
ก็ได้อยากงามคือเขาซั่นบ่
ดีค่ะอยากก็เนาะเสียดายเถ่าไว้โพด
เย่
ให้ลูกท่านให้ลูกแต่งให้ให้ลูก
ว้าย
เย่
แต่งให้
ก็เป็นตาเลียโตนเนาะ
หลานก็ว่ามาเกิดพร้อมกัน
เว้ยแบบนี้
เอ้า
แบบนี้นี่
เอายายสีตึง
แบบนี้ต้องขายบัตรได้ดิ
บ่สั่นก็กลับไปเกิดใหม่ติล่ะสิได้มาเกิด
บ่บ่ตายหวนตัวอยากอายคน ตายจังได
เอา
อ๋อ
ตายคนหุ่นมาเบิ่งอยากอายเฮ้ย
บอกรอดจะเข้ารอดจะเข้า
เว้าจั่งซี้ก็ว่าเป็นติหั้น
เอาหั้งว่าน่าสิเกิดมาพร้อมกันนะ
โอเคครับครับผมครับ
ตาเลียโตนเนาะ
มาทราบบ่
เอาอั่น
ตึงเอ้ย
ปัดจั่งใดเดี๋ยวนี้ปัดคิ้วมาปัดเป็นแท้
ตายบ่ได้เด้อ
เออ
เพิ่น
ผู้ชายแห่งน้อย
ผู้ชายน้อยพ่อใหญ่ไหมหาเอ้ยพ่อใหญ่ตึงเลาก็หาใหม่โลดแหล้ว
เออ
เอาอีกจักหาพุ่นแหล้ว
แล้วแต่แล้ว เอารถกันขึ้นว่าสิม่วนน่ะ
แหนะ
นี้นะ
อย่าสิเว้าแนวมันบ่ม่วน
เอ
ไหนชุดใหม่
เอา
อ
ป๊า
กลางวันต้นเนาะ
ชุดเขียววะ
ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
ชุดสวยจังเลย
ชุดนี้แม่จอยส่ง
เราเราอยู่ในร่าง
ค่ะ
มาให้ตินี่
อันเดน้องเพื่อง
โอ้
แม่จอยส่งมา ว้า
ในร่างอันเด
อีหลาเนี่ยสุดไหมแม่จอยส่งมาให้
อ่ะยายเพชรดูหน่อย
ชุดชุดที่รับวันนั้นใช่ไหม
แล้วพี่ไฟ
ของพี่ไอ้บอชุดหนึงน้อยๆเด้ชุดน้อยๆ
ดูดู
โอ้โห
นั่น
ฟ้า
อลังการอลังการขอบคุณ
หนูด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 ูสิคะ
ขอบคุณแม่จอยนะลูก
ดูสิคะ
ขอบคุณที่สวยๆจากแม่จอยยูเอสเด้วยนะ
สวย โอ้
ขอบคุณชุดสวยๆจาก
รองเท้าก็
สวยมาก
แม่จอย USA
สวย
เลย
ด้วยนะคะ
รองเท้าก็สวยชุดก็สวย
มามึง
สวยมาก
ค่ะ
กันนะเท้า
เลยพี่ไฟสวยไหมลูกสวยไหม
แม่จอยเพิ่นส่งมาให้ลูกสาวเพิ่นค่ะ
โอ้ยนกมาเห็ดมุมหน่อยเถอะเนาะ
สวยค่ะ
ของพี่ปาดได้เลยได้
แม่จอยเพิ่นส่งมาให้ลูกสาวค่ะ
เอ๊ะ
สวยมากเลยชุดสวยมากเลย
รองเท้าพร้อมบาดดิ
อืม
ทั้งรองเท้าก็เอามาพร้อม
ชุดพี่ไอ้งามงาม
ใครน่ะ
มังกร
อ๋อ พี่มังกร โอ้ยครูบาวเนี่ย
ไปพะนะ
อย่าไฟ
มื้อนี้เขาสิหูดซิบได้บ่
พ่อไปนะ
ปาดพี่ไฟดูรองเท้าดิลูกสวยไหม
รองเท้าสวยมากเลย
รองเท้าก็สวย
ขอบคุณแม่จอยหลาย ๆ เด้อแม่จอยส่งสุดกับรองเท้ามาให้ลูกสาว
โอ้แม่จอย ย่านลูกสาวบ่งาม
ลูกสาวหล่า
ปาดโท
แต่ว่าชุด ชุดสีม่วงอยู่หันอยู่ในร่างกับของพี่ไอ้บ่มีกางเกงข้างในได้อีหลานุ่งกางเกงซ้อนเด้อ
ย่านลูกสาวบ่คัก อืม
ปาดโทไปสวยไหมนี่ลูกสวยไหม
อ๋อไม่มีถุงน่อง สวยมาก
สวยค่ะ
สวยไหมสวยไหมคะคุณยาย
เลย สีทองค่ะสวย
พี่ไฟอยาก
สวยไหม
มากเลยค่ะ
พี่ไฟอยากนุ่งไหม
สวยไหม
ไม่
ขอบคุณ
คุณตา
ค่ะ
แม่จอยมากเลยนะคะ
สมัยสวยไหมคะ
เออ สวยมากๆ
โอ้
สวยนะ
เลยพอยี่ตึงก็อยากใส่อยู่ใส่บ่ได้
ยแม่จอยเพิ่นเป็นคนสวยตัวละเพิ่นการอยากให้ลูกสาวสวยนั่นเด้เพิ่นมีลูกสาวสวย
ป้ารองรองเท้าสวยงามมากเลยค่ะ
โอ้ยสัมพ่อยายสีแล้วอยากเกิดพร้อมธิดาเนาะ
นั่นละ
เราเห็นชุดสวย
เฮ้ยซ้ำธิดาบ่ได้เครื่องย่ายดอก
เอ
เว้ย
คันเกิดพร้อมกันน่ะนะคิดใส่ไปเลยเจ้าหัน
อ ยายสิ ยายคักก็นี่แม่นวะ
ครับ
เฮ้ยยายคักกว่านี้
อันนี้ถุงน่อง
หน้าผากมันบ่
มาพักละ
น่องคนละอัน
เอาของมายี่สีเด้
เอ้ยไปเต้นมาจากใส่น้ำเขาสีนุงไปดำหน้าตีนั่ง
เอา เอาไปถ่ายเอกสารเอานั่น
แม่ว่าแม่ใส่ได้อยู่ดิ
หนู
ธิดาให้แม่ใส่ก่อนซะมื้อนี้
ไอ้ยายสีไปถ่ายเอกสารเอา
เอ้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อตึงตึง
ยาย เออแม่มันไม่ยังมาดีไอ้มังกรก็ได้โอ้ยเชื่อ
มันยังไง
พี่มังกรก็ได้
เป็นแนวใดดอกไอ้ก็ได้
เออเอาเลยพี่มังกรเราไปขึ้นเวทีเลย
ไหนหันหน้ามาดิ โอ้ยกะลองสิเอาละลูกอย่าไปใส่ยิกใส่เวิร์กเถอะภาษารอแบบนี้ล่ะ
อ๋อลองเอาถุงเท้า โอเค โอเคเลยลูก ถุงเท้า ถุงเท้าแบบนี้มันเป็นกางเกงเลย
ถุงเท้าแบบนี้ล่ะซักใส่คู่ละ
ซักใส่ลูก
นั่นนั่นของดีอุ้ยบาดลงไปอีหลาคนงามคิว
น้องธิดาเล่าวแต่งตัวกับน้อง
มันสวยๆ
อยู่งามค่ะ
เฮ็ดงามๆอย่าให้มันเป็นนกเขาลั่น
ปรารถนาศรีวิไล
แม่เจี๊ยบมาทันไหมเนี่ยแม่เจี๊ยบอ่ะแม่เจี๊ยบได้มาด้วยไหมเนี่ย
มาค่ะ
แต่งตัวเองนะครับเป็น
ธิดาเล่าวเพิ่น
หญิงเด็กเก่ง
เก่งเก่งอยู่ดอกเพิ่นแต่งหน้าแต่งตาเอง
แกงแข็งพร้อมนะครับ
เฮ็ดบ่เป็นแต่ผมหวีหวีเรามัดเอาลูกหวีหวีเรา
แต่มีความเฉลียวฉลาด
เงือดไหล
มัดเอา
ย่านตั้งแต่
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเขาอีกแล้วมัน
น้องธิดาเล่าย่านตั้งแต่ย่ำไป
มัดจังซี่ล่ะ
มันสิ
อาบน้ำ
เอาอัน
มาเฮ็ดทรงผมอยู่บ่ทันดอก
บ่
ไป
หวีเอา
เฮ็ด
ห้องน้ำ
ซะลูก
มันทันค่ะ
เก้าขึ้นแบบนี้ซะแล้วขี่งัวขี่ควายนั่นน่ะมาสูบโลดแหม
มันจะทันอะไรบอกอากำแล้วว่าออกจากนี่ทุ่มกว่า
ไม่ไม่มันทรงผมมันทำง่ายๆเองค่ะ
เออเอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยผู้ใดสิมาง่ายน้ำเธอล่ะ
พ่อกำโทรหาแล้วลูก พี่ป่าใส่ชุดไหนแล้วลูก
ชุดเอ่อ
เอารองเท้าไปแก้ให้ได้สีเดียวกันพอดีพอดี
อืม
ตั้งแต่ตัดให้ร้อยหน่อยตั้งแต่อัน
ครับน้องธิดาลาวเดินทาง
งามเนาะ
นั่น
มาจาก
บัดนี้พอดีเลย
มันเลยอันมันเลยมีสีเดียวกันพอดี
จังหวัดมุกดาหารจากไทยเชียงแล้งมาฮอด
อ๋อ
ประมาณประมาณเกือบ
พอดีเลย
เกือบจะ
ข้อยคิดพ่อ
คน
หกโมงครึ่งประมาณนี้ล่ะ
ว่าอ้าของธิดาได้เฮ็ดอัน
ไม่ใช่ไม่ใช่สีแล้วไปเฮ็ดรองเท้าให้
ก็เลย
ค่ะ
ปรารถนา
เฮ็ดสี
น้องธิดาลาวบ่
ก็งาม
อันเคยได้เฮ็ดสีสีนี้สีม่วงลองลองเพลงอัน
ทันได้กินฮอดข้าว ก็มาแต่งตัวนะครับ
บ่ต้องได้ส่งไปเพิ่นแก้ยากเนาะแก้เอาอยู่
เออ
น้อง
พี่ละ
หอบของขามฝันมาอัน
เป็นคนที่
ชุดนี้นะสีนี้
รับ
แม่น
ก็เลยไปซอกในขยะ
ผิดชอบต่อหน้าที่ รักษาเวลา
เฮาทิ่มแล้วดิ
น้องธิดาลาวครับแฟน
เอาทิ่มแล้วก็ว่าตัดแล้วแล้วมันเป็นเศษเป็นเศษจับมาต่อ
FC
เพิ่
กัน
นะครับ
นเอาใส่ใน
ได้เลย
ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ถุงผ้าเพิ่นไว้ ถุงผ้าร่วมผ้าเพิ่นอยู่หลาย
ผ่าร่วมมันน่ะผ่าร่วมไว้นั่นน่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาวนะครับ
พอพอพ่อจับเส้นไหนหนูก็จับเส้นนั้น
เพิ่งเคยเห็นเด็กที่
เพราะว่ามันนั่นแล้วแล้วก็เลยเอา
รัก
ยัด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 ใส่ถุงไว้นะ
ว่าเป็นเด็กกตัญญู
แม่น
ก็เลยไปสอบเอา
นะครับ
อืม
รักษาเวลา
คุณยายเฮ็ดก็มาส้มมา
มันได้ได้สีนี่พอดีเลย
ในการ
เสยน้องลูกหลาน
ส้มเซยค่ะมาเซยมา
กระทำหน้าที่ของ
มา
เซย
เพิ่น
ส้มเสยลูก
ค่ะ
นะครับ
หลานลูกหลาน ดีใจนำ
โอ้ยแม่เพชรสิใส่ก้อนละบัดนี้
ได้สุดงาม
เอาแม่เพชรยายเพชรว่าสิใส่
แม่
ๆยายเป็ดก็อย่าจะไป
นี่แหม
แม่จอยเพิ่นก็
หาสาวใส่เถาะมันสิเข้าได้ขาเดียวดอก
ส่งชุดมา
เข้าได้แขนเดียว
มาให้นะครับ
เข้าได้แขนเดียวนี่
ขาเขาบ่ได้ได้แต่แขน
ชุด ส่งมาให้ทุกอาทิตย์นะ
เขาได้
เข้าได้
ครับ
อ่าเขาได้แต่แขน
เข้าได้แขนเดียว
น้องธิดาลาวน้องปรารถนาได้ครับ
แล้วมันยืดบ่คัก เอามาใหญ่แท้ขาก็น้อยๆหนึงมันสิรัดให้บ่ล่ะ
เข้าได้แขนเดียวอะมันยืดไง
เออ
เดี๋ยว
ยาย
มันยืดไง
น้อง
บ่
ใส่
ธิดาลาว
แม่น
รองเท้าทับอยู่ไง
แต่งตัวสดเสร็จแล้ว
อันนั้นมันนั่นมันใหญ่มันใหญ่กว่าคนน่ะนะ
น้องธิดาลาวก็จะสวมชุดใหม่
อ๋อได้ได้
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเราสิใส่รองเท้าทับอยู่
นะครับที่ขึ้นเวทีการแสดงมื้อแลงอยู่
ให้งามๆลูกหลานก็ได้
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้ยดีใจนำแม่จอยมันก็ฝากมาให้ลูกให้หลานโอ้ยจะเป็นดีค่ะหักลูกหักหลาน
นะครับ สิได้ขอบคุณแม่จอยครับ มาใส่ซอยกาฬสินธุ์เลย
ดูแล ขอบคุณความหักความแพง
เป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาวน้องปรารถนาครอบครัวศรีวิไลนะครับก็ขอบุญขอบคุณ
จากจอยเด้ อตลอดทั้งพี่น้องทุกหมองทุกบ่อนนะจ้าใน
ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจและเป็น
บ้านศรีวิไลเฮา
กำลังแรงใจให้นะครับในการผลักดัน
ฝากมาให้ลูกให้หลานความแพง
ในการ
จากทุกหมองทุกบ่อน
ต่อสู้ของน้องธิดาลาวนะครับครอบครัวศรีวิไล
จ้า อะสวยแล้วค่ะน้องธิดาลาวอีหล่าน้อย
น้องปรารถนา
ลิงน้อย
แม่แม่ศรีนะครับ
สมกับฟ้าวกับฟั่งคักค่ะ
เบิ่งไปเบิ่งมาแม่ก็อยากนอนแต่เนี่ย
แล้ว
แล่นหัวริดๆ
แม่ศรีเราก็ไปคุย
ๆ ๆ เลย
คุยกับลูกสาว
หว่างหนึ่งหั้น
บ่แต่งให้แม่เที่ยหลายแม่อยากนอน
เออค่ะ
ของผู้ให้เวลาสามสิบ
แต่งงาน
พี่ฟาย
นาที
แล้วหลายแม่เลยสิบ่ได้แต่ง
ไปดูแว่นตาแม่ตรงนั้นเลยลูก
เลยสิเบิดเวลาก่อน
ตรงรองเท้าน้องอะ
แต่งตัวแต่งตัวครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ข้างงอมงอมงอมาหาหมองนอนแล้วสีตึง
ขอบคุณที่
ยายศรีตึงกินข้าวอิ่มแล้วก็อยากนอนนั่นตั่วเนาะ
ฝาก ตัวพี่น้องนะครับ
เนาะ พี่ฟายไปหาแว่นตาให้ยายเพ็ชร
แค่ติดตาม
นี่แหละ
เป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาว
<laughs> ฟาย
ครับจาก
คุณยายอรุณไปด้วยไหมล่ะนี่
ทางแต่งตัว
ไปค่ะ
โอ้ เยี่ยมมากเลยค่ะ
นั่งแต่ง
โอเค สนุกสนานเลยค่ะ ยายศรีตึงคะ
ไปด้วยกันเนี่ยเพชร
ยายศรียายศรีตึงก็ไปเนาะ รอบนี้เออ
ไปค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
ไปไหม
อ่า วันนี้อาจจะไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีภารกิจงานแต่เช้าค่ะ
อยู่ อยู่กับ
ไปไม่นานนะคะ
เพราะว่ามีภารกิจสำคัญค่ะ
อยู่ ต้น
ไปไม่นานเหรอ อ้าว ๆ ๆ คุณครูฝ้ายก็ได้
เก่งจริง
<laughs> มีภารกิจค่ะ
ด่วนเลยนะลูกด่วนเลยนะ มาเร็วๆลูก
เอาเร็
เหมือนยายว่านั่นแหละมันจะได้หวีผมมัดเลยลูก
ว ๆ ๆๆ
แม่ทำไปทางทางก็ได้ค่ะ
เออทำได้ก็ทำลูก เอาลิปสติกแต่งเลย
อ้าว
ไหน
ใส่ชุดว่าว่าจะแต่งหน้ากับใส่ชุดให้มันเรียบร้อยค่ะ ผมเป็นไปทำนำทางเอาว่าซั้นว่า อีหล่าน้อยว่าค่ะ
สวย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 
เอ้ยค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะก็ส่งกำลังใจให้น้องธิดาลาวนำกันเด้อค่ะเด้อ เพิ่นจะไปร้องเพลงอยู่งานบุญบ้านพ่อกำค่ะ อยู่อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะก็สิแล้วบ่ดึกดอกค่ะ เสร็จแล้วก็กลับมาพักอยู่นอนนาคือเก่าค่ะ
โอ้ก็ดีคือ ร่วมทางให้หน้าเนาะ
เดี๋ยวเราไปติดตามชม พ่อภูอาจจะไลฟ์สดอยู่ค่ะแลงนี้
แต่มันไม่นะ
เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันอีกทีหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ยายเพ็ชรก็คงสิ
ไปเฮ็ดยึด
ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เท่านี้ก่อนค่ะ
ดีขึ้นทางพ่น
สวัสดีค่ะ
ถ้าดึกๆน้ำมันคือสิ